นัตถิกัมมะสมังพลัง แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมย่อมไม่มี สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมและรับฟังรายการ Dhammasabaisabai USA ในวันนี้ วันนี้ทางรายการ Dhammasabaisabai ขอนำเรื่องราวดีๆมาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับชมกัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมานั้น ได้มีโอกาสเดินทางไปกราบสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบล ในประเทศอินเดียและประเทศเนปาล ซึ่งตรงจุดนี้อยากจะนำเรื่องราว ซึ่งเราได้เคยเดินทางไปวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ที่พระเจ้าพิมพิสารทรงสร้างถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวัดแห่งนี้ได้ตั้งอยู่ที่กรุงราชคฤห์ประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ นอกจากเราได้เดินทางไปวัดพระเวฬุวันมหาวิหารแล้ว เราก็ได้เดินทางไปกราบสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงประทับอยู่บนเขาคิชกูฏซึ่งเรียกว่ามูลคันธกุฎี ซึ่งก็เป็นเวลาเจ็ดปีมาแล้ว แต่ก็ยังรำลึกนึกถึงคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน โดยในครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสเรื่องเปรตเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะนำมาฝากท่านทั้งหลายให้ได้รับชมและรับฟังในวันนี้ ซึ่งเรื่องเปรตเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเรื่องกูฏวินิจฉยิกเปรต หรือว่า บุคคลที่เคยเป็นผู้พิพากษามาก่อน แต่ว่าในครั้งที่ดำรงตนเป็นผู้พิพากษา แต่กระทำการวินิจฉัยคดีต่างๆด้วยความทุจริต หรือว่ามีการรับสินบน ติดสินบาทคาดสินบนเมื่อตายไปแล้ว ผู้พิพากษาก็ได้เกิดไปเป็นเปรต ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสกูฏวินิจฉยิกะเปตวัตถุ ในครั้งที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ซึ่งเรื่องนี้ฟังมาแล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวนานมากพอสมควร เพราะผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีด้วยกัน แต่ว่าธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีคำว่าล้าสมัย ยังใช้อยู่ ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบัน ยิ่งมองกลับมาที่ยุคปัจจุบันนี้ คนทั้งหลาย ก็พากันห่างจากศีลธรรม ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความที่ไม่มีธรรมะอยู่ในใจ โลกต่างๆก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับตรงกันข้ามจิตใจของมนุษย์ ต่างมากไปด้วยความโลภ มากไปด้วยความโกรธ มากไปด้วยความหลง คนทั้งหลายทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอด ทุกวงการ ทุกชนชั้น ย่อมมีทั้งคนดี ย่อมมีทั้งคนเลว ไม่เว้นแม้แต่ผู้พิพากษา ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดมาตั้งแต่ในยุคที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงพระชนอยู่ แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมในครั้งพุทธกาล ก็ยังมีการโกงกัน ซึ่งเราทั้งหลายก็เรียกว่าติดสินบาทคาดสินบน เบื้องบนทำเป็นตัวอย่าง เบื้องล่างก็ทำตาม ทุกวงการย่อมมีคนเลว ย่อมมีคนดี แต่ในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสกับผู้พิพากษาโกง ซึ่งตายไปแล้วก็ตายไปเป็นเปรต เพราะฉะนั้นขอนำเรื่องราวผู้พิพากษาโกง ตายไปเป็นเปรตมาฝากท่านทั้งหลาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญท่านทั้งหลายไปรับฟังได้เป็นอันดับต่อไป เรื่องกูฏวินิจฉยิกะเปตวัตถุ ว่าด้วยบุพกรรมของเปรตผู้พิพากษาโกง เรื่องนี้มีใจความอยู่ว่า ในครั้งที่พระบรมศาสดาทรงประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารเข้าจำอุโบสถเดือนละหกวัน มนุษย์เป็นอันมากคล้อยตามเท้าเธอ จึงพากันเข้าจำอุโบสถ พระราชาตรัสถามพวกมนุษย์ผู้มายังสำนักของพระองค์ว่า พวกเธอเข้าจำอุโบสถหรือหรือว่าไม่เข้าจำ ในบรรดามนุษย์เหล่านั้น ผู้พิพากษาตัดสินคดีความคนหนึ่ง เป็นผู้มีวาจาส่อเสียด เป็นผู้หลอกลวง เป็นผู้รับเอาสินบน ไม่อดกลั้นเพื่อจะกล่าวว่า หม่อมฉันไม่ได้เข้าจำอุโบสถ แต่กราบทูลว่า หม่อมฉันเข้าจำอุโบสถพระเจ้าข้า ลำดับนั้นสหายจึงกล่าวกับเธอผู้ออกจากที่ใกล้พระราชา สหายวันนี้ท่านเข้าจำอุโบสถหรือไม่ เขาตอบว่าสหายเอ๋ยเพราะความกลัวผมจึงกราบทูลอย่างนั้นต่อพระพักตร์ของพระราชา แต่ผมไม่ได้เข้าจำอุโบสถ ลำดับนั้นสหายจึงกล่าวกับเธอว่า ถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นอันดับแรกเธอจงรักษาอุโบสถกึ่งวันในวันนี้ เธอจงสมาทานอุโบสถเถิด เธอรับคำของสหายนั้นแล้วไปยังเรือนไม่บริโภคเลยบ้วนปากอธิษฐานอุโบสถ เข้าจำอยู่ในกลางคืนถูกความเสียดแทงอันมีพลังลมเป็นต้น เหตุซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากท้องว่างเข้าตัดอายุสังขารถัดจากจุติก็ไปบังเกิดเป็นวิมานิกเปรตในท้องภูเขา จริงอยู่เขาได้วิมานซึ่งมีนางฟ้าหนึ่งหมื่นนางเป็นบริวาร และมีทิพยสมบัติเป็นอันมาก ด้วยเหตุเพียงการรักษาอุโบสถราตรีเดียว แต่เพราะตนเป็นผู้พิพากษาโกงและพูดวาจาส่อเสียดตนเองจึงจิกเนื้อหลังของตนเองกิน ลำดับนั้นสหายจึงกล่าวกับเธอว่าถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นอันดับแรกเธอจงรักษาอุโบสถกึ่งวันในวันนี้ เธอจงสมาทานองค์อุโบสถเถิดเธอรับคำของสหายนั้นแล้วไปยังเรือนไม่บริโภคเลยบ้วนปากอธิษฐานอุโบสถ เข้าจำอยู่ในกลางคืนถูกความเสียดแทงอันมีพลังลมเป็นต้น เหตุซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากท้องว่างเข้าตัดอายุสังขาร ถัดจากจุติก็ไปบังเกิดเป็นเวมานิกเปรตในท้องภูเขา จริงอยู่เขาได้วิมานซึ่งมีนางฟ้าหนึ่งหมื่นนางเป็นบริวาร และทิพยสมบัติเป็นอันมาก ด้วยเหตุเพียงการรักษาอุโบสถเพียงราตรีเดียว แต่เพราะตนเป็นผู้พิพากษาโกง และพูดวาจาส่อเสียด ตนเองจึงจิกเนื้อหลังของตนกินเอง พระนารทเถระถามเปรตตนหนึ่งว่า ตัวท่านทัดทรงดอกไม้ใส่ชฎาสวมกำไลทอง ลูบไล้ด้วยจุนจันทร์มีสีหน้าผ่องใส งดงามดุจสีพระอาทิตย์อุทัยขึ้นมาบนอากาศ มีนางฟ้าหมื่นหนึ่งเป็นบริวารบำรุงบำเรอท่าน นางฟ้าเหล่านั้นล้วนสวมกำไลทอง นุ่งห่มผ้าอันขลิบด้วยทองคำ ท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก มีรูปเป็นที่ให้เกิดขนชูชันแก่ผู้พบเห็น แต่ท่านจิกเนื้อที่หลังของตนกินเป็นอาหาร ท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจ หรือเพราะวิบากแห่งกรรมอะไร ท่านจึงจิกเนื้อหลังของตนเองกินเป็นอาหาร เปรตนั้นตอบว่า กระผมได้ประพฤติทุจริตด้วยการส่อเสียด พูดเท็จและหลอกลวง เพื่อความชิบหายแก่ตนในมนุษยโลก กระผมไปแล้วสู่บริษัทในมนุษยโลกนั้น เมื่อเวลาควรจะพูดความจริงปรากฏแล้ว ละเหตุละผลเสีย ประพฤติคล้อยตามอธรรม ผู้ใดประพฤติทุจริตมีคำส่อเสียดเป็นต้น ผู้นั้นต้องจิกเนื้อหลังของตนกิน เหมือนกระผมจิกเนื้อหลังของตนกินในวันนี้ ฉะนั้นข้าแต่พระนารทะ ทุกที่กระผมได้รับอยู่นี้ท่านได้เห็นเองแล้ว ชนใดเป็นคนฉลาดมีความอนุเคราะห์ ชนเหล่านั้นพึงกล่าวตักเตือนว่า ท่านอย่าพูดส่อเสียด อย่าพูดเท็จ อย่าเป็นผู้มีเนื้อหลังของตนเป็นอาหารเลย